สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักไดอารี่ของคนรักสวนกันเช้านี้นะคะ เช้ามาบ้านสวนก็ชวนทำกับข้าวกันเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้จะรีบไปทำงานที่ศูนย์ราชการ ก็ทำงานเรียบร้อยแล้วเพิ่งกลับมาค่ะ ก็จะมาทานข้าว คุณพ่อบ้านก็ไปทำงานแล้ว คุณลูกก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเรียนออนไลน์เลยทานกันแต่เช้านะคะ บ้านสวนก็เลยต้องมานั่งทานคนเดียว เลยยกลงมาทานตรงโต๊ะม้าหินอ่อนข้างๆต้นดอกแก้วนะคะ มาฟังเสียงนกร้อง ฟังเสียงธรรมชาติ แล้วก็รับลมเย็นๆค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ค่ะเมนูวันนี้จะทำซุปมันฝรั่งนะคะ ใส่ไก่ค่ะ ก็จะประกอบด้วยไก่ มันฝรั่ง หัวหอมใหญ่ แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ ใส่เกลือในน้ำนะคะ จากนั้นเมื่อน้ำเดือดก็ใส่ไก่ค่ะ ค่ะเมื่อไก่ สุกแล้วนะคะ ก็เคี่ยวไปสักพักนะคะ จากนั้นเราก็เติม โอ้ my god เติมทุกอย่างลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องทำซุปที่มันอยากให้มันเปื่อยๆหน่อยค่ะ ให้หอมหัวใหญ่เปื่อย มะเขือเทศเปื่อย นะคะ แล้วก็เคี่ยวไปจนกว่าทุกอย่างจะสุกนะคะ ใส่คนอร์ไปก้อนหนึ่ง พามาเก็บผักค่ะ เอาไปใส่ซุป ไก่นะคะ ใช้ผักชีฝรั่งค่ะ หรือจะใช้ต้นหอม นี่ค่ะวิธีการเด็ดก็เด็ดใบมันมานะคะ เฉพาะใบเดี๋ยวมันก็จะ งอกใหม่ค่ะ ต้นผักฝรั่งบัง วัชพืชก็ถอนออกไป เด็ดเฉพาะใบมาทานนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่กับ แกงไก่ของเราค่ะ เหลือใบให้มันไว้สังเคราะห์แสงบ้างนะคะ ใบใกล้ๆแก่ ก็ได้หม้อหนึ่งแล้วค่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ กำลังเดินทางไปศูนย์ราชการนะคะ รถไฟไทยค่ะ เป็นรถไฟโบราณนะคะ ตอนนี้อยู่สถานีอะไรคะพี่
หลักสี่
สถานีหลักสี่ค่ะ รฟท.ขบวนยาวด้วยนะคะเนี่ย
วนกลับมารับเลยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องจอดนะ วิ่งวนนะ
จุดหมายเราอยู่บนชั้น 9 ค่ะ สวยมากเลยค่ะ มาพวกเรามาชมสวน ต้นบวบเหลี่ยมค่ะ ดอกตัวผู้ร่วงค่ะ สวนบ้านสวนที่รักเอ่ย แตงกวากำลังเลื้อยขึ้นร้านค่ะ